สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ กับบรรยากาศ ตอนเช้าก็สายๆนี่แหละครับเพิ่งมาตะกรีดยางเมื่อกี้นี่ ยายพามายามเบิ่งแมงคามครับมื้อนี้มันถึกอยู่บ่ ใส่ไว้หลังเฮือนเนาะ พอดีเปลี่ยนอ้อยใหม่ โอ้ คือบ่เห็นจักโตวะตัวนี้ บ่ถึกจักโตครับตัวนี้ ยังบ่มากินเลย แต่เก่าตัวนี้ถึกดีครับเดี๋ยวนี้เป็นหยังคือบ่ถึกวะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก หลังหนึ่งครับ แรปเตอร์ มาหยัง ฮะ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี่ครับ ถืออยู่บ่ตัวนี้ โอ้ ถืออยู่ครับตัวนี้ โอ้ จักโตนี่ หนึ่งสอง ประมาณสามสี่โตนะครับตัวนี้ถือถืออยู่สี่โต ถืออยู่สี่โต สี่โตได้อยู่ครับ อันนี้ โอ้ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ใหญ่ดี นี่นี่ ใส่ในนี่นี่ต้องเอาตัวผู้นะครับใส่ใส่ ใส่ไว้ข้างในนี่เพราะว่า มันสิ เนื้อใดแหละเขาพาเอาตัวผู้ใส่เนาะมันสิล่อตัวแม่มา ล่อตัวอื่นมานะ ตัวผู้ ตัวนี้ตัวแม่นี่ถ้าบ่มีเขานี่ตัวแม่ สี่ตัวครับ โอ้ตัวหนึ่งลี่อยู่นี่เว้ย เดี๋ยวเอาปลดเอาตัวนี้ก่อนครับมันลี่อยู่นี่ นะครับ ได้อยู่สี่ตัวครับ สี่ตัว ทีนี้ก็รถในนั่นมาลงแล้วครับรถ พวกไอ้สไลเดอร์ยังมา ลงให้นาอยู่นี่หน้าวัด เป็นมาแต่เมื่อวานนี่เนาะ พวกสไลเดอร์พวกไอ้ ยิงตุ๊กตา วันนี้วันที่สิบแปดเนาะครับ อู้บินไปแล้วตัวนึงเอ้ย อู้ เฮ้ย โอ้ ตัวผู้มันบินไป เกือบแล้วครับ แต่ตัวแม่สองตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง เอ้ยตัวแม่สามตัวผู้หนึ่ง เอ้ย นี่เนาะครับ แรปเตอร์ ได้หลายตัวแล้วครับตั้งแต่มือนะท่านได้นั่นอยู่ ท่านได้ป่นอยู่ โอ้จนตายนำใส่ของไว้ บ่มีหยังกินเนาะบ่ได้เอาอ้อยใส่วะ ตายนำก็มีครับอยู่ในนี่ โอ้ตายหลายตัวเลยตัวนี้ นี่ครับ ได้หลายตัวแล้วตายนำก็มีครับตายสองตัวแล้วเนี่ย ผมก็บ่ได้เอาอ้อยใส่ให้มันกินเนาะใส่ของไว้ ได้หลายตัวเติบ ไอ้ นี่ครับ ป่นกินกับบ่เบิดเนี่ย หลายตัวเติบแล้วครับ เอาละครับคลิปนี้เดี๋ยว ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพอดีมาแต่สวนเนาะเดี๋ยว กินข้าวเช้ากันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ